ดังนั้นเนี่ยผมจะบอกงี้ว่าทองเนี่ยข้อแรกเลยนะครับมันยังไม่จบรอบอันนี้บอกผลก่อนเลยถ้าใครเชื่อว่าทองจบ มันไม่จบครับ แต่มันไม่จบ cycle ไม่เหมือนกันนะครับจบ round 1 round 2 round 3 round 4เมื่อกี้ผมเล่าอธิบายไปนะมันมี
ต่างกันยัง
round 4 round 5แล้ววะตอนนี้คือเรากำลังอยู่
ค่ะ
round 4 round 5เรียบร้อยแล้วผมเชื่อว่ามันจะมี round 6 round 7ซึ่งนั่นหมายความว่าผมเชื่อว่าท่านจะเห็นเลข4แน่นอน สิ่งที่ผมเราบอกคือมันแสดงให้เราเห็นว่าทองคำเนี่ยมันกำลังมีพื้นฐานที่เปลี่ยนแปลงจากโลกที่เปลี่ยนแปลงแล้วทองคำเนี่ยเป็นทรัพย์สินเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ไม่มีอะไรมาแทนได้ ผมจะยกเหตุการณ์เดียวให้คุณฟังถ้าใครไปติดตามประวัติศาสตร์นะครับจีนเนี่ยยิ่งใหญ่มา 5,000 กว่าปีมีแค่100 ปีเท่านั้นเองนะครับที่จีนเนี่ยแพ้ฝรั่งก็คือช่วงประมาณ 1,830 กว่าที่แพ้สงครามฝิ่นครั้งที่ 1 มาจบที่ประมาณปี 1940 กว่าก็คือสงครามที่ 2 ผมพูดให้มันเร็วขึ้นแล้วกันหมายความว่าอะไรหมายความว่าสีจิ้นผิงเขาขึ้นมาเนี่ยเขาไม่มีวันยอมแบบนั้นอีกแล้วเพราะถ้าเขายอมแบบที่ทรัมป์เขาต้องการนะครับนั่นคือความอัปยศของคนจีน ดังนั้นเนี่ย ผมจะบอกงี้ว่าทองเนี่ยข้อแรกเลยนะครับ มันยังไม่จบรอบอันนี้บอกผลก่อนเลย ถ้าใครเชื่อว่าทองจบ มันไม่จบครับ มันจบรอบ แต่มันไม่จบ cycle ไม่เหมือนกันนะครับ จบ round 1 round 2 round 3 round 4เมื่อกี้ผมเล่าอธิบายไปนะถ้าใครไม่ทันลองกลับไปกรอใหม่ก็ได้
ต่างกันยัง
<laughs> พอดีเอาที่ผมพูดมันไม่มีกราฟแบบขยายให้ดูไง
ค่ะ
แต่ผมดูแบบขยายมาแล้วไง มันมี round 4 round 5แล้ววะตอนนี้คือเรากำลังอยู่
ค่ะ
round 4 round 5เรียบร้อยแล้ว ผมเชื่อว่ามันจะมี round 6 round 7
อืม
ซึ่งนั่นหมายความว่าผมเชื่อว่าท่านจะเห็นเลข4แน่นอน อยู่ข้างหน้าสุด ไม่ใช่ข้างหลังสุดนะครับ ถ้าข้างหลังสุดอ่ะเดี๋ยวก็เห็นครับมันเปลี่ยนทุกวันนะฮะ ข้างหน้าสุด
คือ
ขึ้น 4,000 ใช่
4,000
แล้วหลายคนก็ไปคิดอย่างนี้ครับอุ้ยทองมันขึ้นมาขนาดนี้ตอนนี้ มีแต่คนขายอ่ะใช่ครับเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นอย่างมันที่ผมเคยพูดไงว่ามันขึ้นไป 2,700 2,800 ตอนนั้นโอ้โหคนก็ขายหมดแล้วเพราะคนไม่เชื่อว่ามันจะไปต่อไง ที่คนไม่เชื่อไปต่อเพราะอะไรครับ เพราะถ้าคุณดูแต่กราฟนะคุณจะรู้ได้ไงมันจะไปถึงตรงนั้นนะ กราฟอาจจะบอกคุณไปถึงตรงนั้นก็ได้แต่กราฟเนี่ยมันมี probability ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจว่ามันมีพื้นฐาน อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มัน ดันมันอยู่แล้วมันจะต้องดันต่อไปอีกสักหนึ่งอย่างที่ผมเชื่อเนี่ย ผมก็ถึงจะเชื่อว่ายังไงมันก็ต้องไปตรงนั้นแหละ แต่ระหว่างทางอ่ะมันก็จะมีขึ้นมีลงมันก็ธรรมดาเหมือนที่แล้วตะกี้ที่ผมไล่ท่านฟังเนี่ยว่าตัวเลขอ่ะ ทำไมขึ้น3ลง1เกือบทุกครั้งเลย มันไม่ใช่บังเอิญนะครับ เพราะว่า มันเป็นไปได้ยังไงครับมันเป็นอย่างนี้กับทั้ง 3-4 รอบติดๆกัน อันนี้ผมไม่ได้โมเอาตัวเลขมาพูดเองนะครับลองไปนับอย่างที่ผมพูดได้ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆสิ่งที่ผมเราบอกคือมันแสดงให้เราเห็นว่าทองคำเนี่ยมันกำลังมีพื้นฐานที่เปลี่ยนแปลง จากโลกที่เปลี่ยนแปลง แล้วทองคำเนี่ยเป็นทรัพย์สินเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่ไม่มีอะไรมาแทนได้ ผมถามว่าบิตคอยน์มีอะไรมาแทนได้ไหมครับสมมุติ ทุกวันนี้บิตคอยน์เนี่ยยังไม่ได้ ยิ่งใหญ่เพราะว่ายังไม่ได้เป็นเงินตรา เป็นแค่ บิตเอาไว้คอยเพราะมันต้องไม่งั้นมันต้องเปลี่ยนชื่อครับ มันจะได้ไม่ต้องคอย อันที่สองนะลองสังเกตดูนะครับเพชรอย่างเงี้ยมันแทนได้แล้วทุกวันนี้ ถูกไหมครับแต่ทองไม่ได้ทองเนี่ยอยู่มาประมาณ 600-700 ปีแล้ว เป็นทองข้างหนึ่งเอาที่ตามผมนะฮะแล้วมันจะมีการสกุลเงินเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ถอยหลังไปดอลลาร์ก็เป็นปอนด์ถอยหลังปอนด์ไปก็จะเป็นดัช ถอยหลังดัชไปก็จะเป็น
ค่ะ
Spanish ผมจำไม่ได้มันใช่หน่วยอะไรสักอย่างเนี่ยถอยหลังเห็นไหมฮะมันจะมีสกุลอื่น แต่ข้างเดียวมันคือทอง ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ ไม่เคยเปลี่ยน แล้วเราคงเคยได้ยินว่ามันมี gold standard เพราะนั้นไอ้สิ่งเนี้ย แล้ววันนี้เผอิญอีกนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้มันไม่ใช่ปัญหาการค้าปัญหาการค้ามันคือปัญหา ใช้คำว่าปัญหาสุดท้ายแล้วกัน เพราะว่าก่อนหน้าจะเกิดสงครามการค้าจริงๆเนี่ยเกิดอะไรก่อนครับ สงครามเทคมีไหมฮะ สงคราม เงินตรามีไหมครับนี่ก็คือดอลลาร์ไงครับ ใช่ไหมฮะ สงครามเทคเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว ที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้าแบนอันนั้นอันนู้นในนี้อะไรเยอะแยะไปหมด ใช่ไหมฮะ แล้วมันก็จะมีสงครามการเงิน ถูกไหมครับที่สู้กัน ค่าเงินหยวนการลงทุนอะไรอะไรที่เขาสู้กันอ่ะ อันเนี้ยผมก็เลยบอกว่าการสงครามการค้ามันเหมือนสงครามตัวสุดท้าย ถ้าเดินหมากเนี่ยมันคือหมากตัวสุดท้ายลุกคาด แบบนั้นนะฮะ แต่ว่าปรากฏว่า จีนเขาบอกโอเคนั่งอยู่เฉยๆมันเล่นหมากรุกอ่ะผมนั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็มองนี่ถ้าผมยกตัวนี้ขึ้นมากินคุณเนี่ยคุณตายนะเว้ย ทรัมป์เลยบอกโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอ คิดก่อน นี่คือเกมที่มันกำลังเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดจีนลุกคาด ผมลุกคาดนี่มันไม่ได้หมายความว่าจีนชนะเลยทุกมันก็จะสูญเสียเหมือนกัน แต่จีนเขาเตรียมตัวสูญเสีย ผมจะยกเหตุการณ์เดียวให้คุณฟัง ถ้าใครไปติดตามประวัติศาสตร์นะครับ จีนเนี่ยยิ่งใหญ่มา 5,000 กว่าปี มีแค่100 ปีเท่านั้นเองนะครับที่จีนเนี่ย แพ้ฝรั่ง ผมบอกเลย ถ้าก่อนหน้านั้นนะสมัยมาโคโปโลมาจีนเนี่ยโอ้โหเขายังตกใจเลยทำไมจีนเจริญขนาดนี้ใช่ไหม แล้วถ้าเราดูในซีรีส์ฝรั่ง1,001 ปี 1,000 ปีอะไรนี่เขายังไม่เจริญกันเลยถ้าถอยหลังไปอีกนี่ยังนุ่งเตี่ยวเลยนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะคือซีรีส์ฝรั่งก็สร้างขึ้นมาแบบนั้น ที่ผมกำลังจะบอกคือว่า พอจีนเนี่ย เขามีศตวรรษแห่งความอัปยศที่เขาเรียกว่า Century of Humiliation เนี่ย ก็คือช่วงประมาณ 1,830 กว่าที่แพ้สงครามฝิ่นครั้งที่ 1 มาจบที่ประมาณปี 1940 กว่าก็คือสงครามโลกที่ 2 ผมพูดให้มันเร็วขึ้นแล้วกัน หมายความว่าอะไรหมายความว่าสีจิ้นผิงเขาขึ้นมาเนี่ย เขาไม่มีวันยอมแบบนั้นอีกแล้ว เพราะถ้าเขายอมแบบที่ทรัมป์เขาต้องการนะครับ นั่นคือความอัปยศของคนจีน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องแปลกใจว่า ทำไมคุณสีจิ้นผิงเนี่ย จะต้องเป็นสีทนได้เท่านั้น สีทนไม่ได้จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป ดังนั้นหมายความว่าอะไรครับหมายว่าสงครามนี้อาจจะยืดเยื้อไปบ้างแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะเห็นเองนะฝั่งหนึ่งอยู่กับที่ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เสียหายนะเขาก็เสียเหมือนกัน แต่เขาอยู่กับที่ไงและอีกฝั่งหนึ่งก็ นึกออกไหมครับ เหมือนตีปิงปองอ่ะ ไม่อยากพูดตีปิงปองนะจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าเผอิญว่าจีนเนี่ยไปแพ้บราซิล <laughs> จีนเพิ่งแพ้ใช่ไหมฮะจีนเพิ่งแพ้บราซิลแชมป์โลก
ค่ะ
แต่บราซิลเป็นแชมป์ปิงปองตลกไหมฮะอันนี้ก็โลกมันก็เกิดขึ้นได้เห็นไหมชนะจีน ชนะมือหนึ่งจีนชนะมือสองจีนมาด้วย แต่ผมกำลังจะบอกถ้าเล่นปิงปองนะเคยเห็นไหมฮะคนที่ตีปิงปองเก่งๆเนี่ย ข้างหนึ่งเขาจะยืนอยู่เฉยๆแล้วก็อ่ะคุณมาปุ๊บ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 อีกข้างหนึ่งนี่วิ่งทั้งโต๊ะวิ่งไปวิ่งมาเหมือนใครฮะ เหมือนทรัมป์ <laughs> คือแบบเฮ้ยไม่ได้อันนี้ต้องทำไอ้นู้นไอ้นู้นต้องเดี๋ยวเขาจะโทรมาละเดี๋ยวรออะไรสารพัดสารเพไปหมดอ่ะเห็นไหม นี่ผมกำลังให้ภาพท่านเห็นแต่มันเป็นเรื่องกันจริงๆนะ คราวนี้พอมาทองคำเนี่ย ผมคิดว่าอย่างนี้ รอบนี้เนี่ยล่าสุดมันขึ้นจากประมาณ2ถ้าเอารอบใหญ่นะครับประมาณ 2,590 เมื่อเดือนพฤศจิกปี24ไปกดดูได้เลยนะ แล้วมันวิ่งมาถึงเดือนเมษายนก็คือใช้เวลาประมาณ5เดือน5เดือนนะ ขึ้นมา 1,000 เหรียญนะ มาสูงสุดที่ 3,500 ไม่แน่ใจว่าถึง10เหรียญมา9เหรียญนะแน่ๆประมาณเนี้ย ก็คือประมาณ900เหรียญแล้วกันตีขึ้นมา900เหรียญคร่าวๆนะ ไม่ถึงพันถูกไหมครับประมาณ900อ่ะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ผมพูดอ่ะ มันควรจะลงเท่าไหร่ อย่างน้อย300
ร้อย
300จาก 3,500 นะครับ อันนี้ลงไปเท่าไหร่แล้วครับ100กว่าเหรียญ
ใกล้เคียงตรงนี้เลยไหมคะ มันมีจังหวะที่ลงไปประมาณ 3,200
นี่ไง
กลางๆ
ผมถึงบอกไงว่าถ้าเกิดคุณเข้าใจที่ผมพูดนะ คือไอ้ที่ผมบอกลงไปเท่านั้นแต่ผมไม่ได้บอกว่าลงแล้วมันจะอยู่อย่างนั้นเลยนะ ลงปุ๊บมันอาจจะขึ้นเลยก็ได้หรือลงปุ๊บมันอาจจะพักอยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันก็ขึ้นก็ได้มันแล้วแต่ตลาด
อืม
มันไม่มีใครตอบคุณได้แต่คุณจะรู้ได้ว่า เฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ไม่ต้องแพนิคไงเพราะอะไรครับ
อืม
เพราะถ้าคุณไป 3,500 แล้วเฮ้ยคุณเปิดตายแล้วทำไมทองมันลง200เหรียญ คุณจะแพนิคใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าคุณบอกผมบอกคุณว่าอ๋อคุณไม่ต้องห่วงหรอก คุณจะต้องขายข้างบนด้วยแล้วคุณอ่ะจะต้องมารับข้างล่าง รับตรงไหน อย่างน้อยคุณลบไปสัก300บวกลบ บวกลบเพราะอะไรครับมันไม่มีอะไรเป๊ะนะครับ สมมติ 3,500 มันอาจจะลงมา 3,280 3,250 อะไรมันก็เป็นไปได้หมดอ่ะใช่ไหมฮะ แต่อย่างน้อยที่สุดคุณต้องคาดหวังได้เลยนะมันจะต้องลงอย่างน้อย 200-300 เหรียญ อันนี้มันเป็นเพราะว่าคนที่เข้ามาเก็งกำไรเนี่ย มันเททีเดียวเลย มันก็เลยเร็วไงครับ แต่ตอนขึ้นมันก็เร็วนะ มันก็ไม่แปลกถูกไหมครับ มันก็เป็นฟงหวินใช่ไหมรู้จักฟงหวินไหมครับ ขี่พายุทะลุฟ้าขึ้นปุ๊บลงปุ๊บ ใช่ไหมฮะ แต่บางคนก็บอกไม่ใช่พี่หมูตรงนี้ก็เรียกหนาจาแล้วก็ต้องขี่อะไรนะวิ่งขึ้นไปนะ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแล้วถามผมว่าเอาแล้วมันจะขึ้นอีกได้ยังไง
ค่ะ
กราฟบอกขอจริงเหรอบอกไม่ใช่ครับ คือกราฟเนี่ยมันเอาไว้ช่วยรู้เฉยว่ามันเข้าตรงไหนออกตรงไหนแค่นั้นเอง แต่ทำไมมันต้องขึ้นครับ ผมถามง่ายๆนะครับ วันนี้ ทุกวันนี้นะครับถ้าใครถือดอลลาร์เป็น reserve แบบคุณกลัวไหมกลัวมากขึ้นหรือกลัวน้อยลง นะ คุณไปถามแบงค์ชาติสิตอนนี้เขากลัวมากขึ้นหรือกลัวน้อยลง ถ้าคุณถือทองคุณกลัวหรือไม่กลัว คุณจะกลัวอะไรอ่ะ สมมติคุณถือไว้ปีหนึ่งโอ้ยปีที่แล้วเนี่ย ผมถามว่าทองเท่าไหร่ครับ ราคา 2,000 ต้นปีที่แล้วยังไม่ถึง 2,000 เลย ถูกไหม คุณไปดูดิเดือนหนึ่งปีที่แล้วยังไม่ถึง 2,000 เหรียญเลยนะ แล้วผมถามว่าคุณถือตรงเนี้ยเหมือนคุณมีทุน 2,000 เนี่ยโอ้ยมันลงยังไงคุณว่ากำไรอ่ะ แต่ถ้าคุณถือดอลลาร์สิ โอ้ตอนนี้คุณหนาวแล้วนะ เพราะอะไรครับ1ดอลลาร์เสือ2เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นว่าสหรัฐเนี่ย จะแก้ปัญหาตัวเองได้หรือเปล่า ลิงพันแห นกอินทรีถูกแหพัน นะ3คืออะไรครับ สหรัฐเนี่ย มีหนี้ครับมีระเบิดหนี้รออยู่ข้างหน้า ผมจำไม่ผิดประมาณสัก 3-4 ล้านล้านดอลลาร์ที่จะต้องรีไฟแนนซ์ จากทั้งหมด 36,000 ล้านล้านโดยประมาณ แล้วตอนนี้ดอกเบี้ยอย่างเดียวก็น่าจะขึ้นไปแตะประมาณล้านล้านละ ก่อนหน้านี้ยังไม่ถึงนะครับประมาณสัก900กว่า billion ดอลลาร์ แต่ต่อไปจะถึงละ เพราะมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ